สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้มีขยะประเภทหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นอันตรายต่อทุกคนที่สัมผัสใกล้ชิด โดยเฉพาะพนักงานเก็บขยะ ซึ่งเป็นทีมเฉพาะกิจที่จำเป็นต้องสัมผัสกับขยะโดยตรง เรามาปลูกจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ เพื่อให้ทุกคนรวมถึงพนักงานเก็บขยะของเราปลอดภัยกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทิ้งหน้ากากอนามัย 6 ขั้นตอนง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ไปดูกันค่ะ 1. เริ่มต้นจากการถอดหน้ากากอนามัย แต่ระวังไม่ให้สัมผัสด้านในนะคะ 2. พับหน้ากากให้ส่วนสัมผัสใบหน้าอยู่ด้านใน 3. ใช้สายรัดพันรอบหน้ากากให้เรียบร้อย 4. เก็บรวบรวมใส่ถุงรองรับ เช่น ซองซิป หรือถุงพลาสติก ไม่ควรนำใส่ขวดพลาสติกนะคะ หลังจากนั้นราดด้วยแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฟอกขาวให้ทั่วก่อน แล้วปิดถุงให้สนิท แยกจากขยะประเภทอื่น หากเป็นผู้ที่แยกสังเกตอาการที่บ้าน ให้เก็บรวบรวมใส่ถุงขยะ 2 ชั้นด้วยนะคะ 5. ทิ้งในถังขยะที่เทศบาลกำหนด โดยเขียนกำกับข้างถังขยะติดเชื้อ ถังสีแดงเท่านั้น 6. ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือพ่นด้วยแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% ระวังอย่านำมาวางทิ้งไว้หน้าบ้าน เพราะสุนัขหรือแมวอาจจะมาขุดคุ้ย หรือประชาชนที่ไม่รู้อาจจะมาแยกขยะไปขาย อันตรายมากๆนะคะ
สำหรับถังขยะของเทศบาลที่จะตั้งนั้นเราจะตั้งตามชุมชนต่างๆ และก็ตามพื้นที่สาธารณะที่เทศบาลกำหนดไว้ โดยติดป้ายบนฝาถังและตัวถังว่าสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเท่านั้น บนถังจะมี QR code เพื่อสแกนบอกบริเวณที่ตั้งถังแดง ซึ่งพนักงานเก็บขยะเป็นทีมเฉพาะกิจเพื่อจัดการขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ จะสวมอุปกรณ์ป้องกัน และก็จัดเก็บขยะเนี่ยทุกสัปดาห์ เรามาสร้างให้เทศบาลนครพิษณุโลก เป็นเมืองที่ปลอดภัย ร่วมกันใส่ใจต้านภัยโควิด -19 ค่ะ
ขอบคุณที่ใส่ใจพวกเรา ขอบคุณครับ